บัวคำเกิดมาลำพังในดอกบัวได้พ่อือสีชุกเลี้ยงตัวงามดังดอกบัวกลางองรพรเริมฝีปากแดงแก้มชมพูคิ้วพันผุดพองเป็นย่องใหญ่ผมกล้าวกระวัดถ้าดอกไม้ ปฏิทันไม่ได้จะคู่ครองฝากรักไม่ให้มลายกรองแล้วลอยลงไปในคงคาให้พ่อยอดถึงผู้เทวีได้วันยินดวงพงมาลารับพวงดอกไม้คาราแล้วเร่งรุดนาโดยเร็วแม้ใครได้เห็น็นต้องหลงแม้ดวงสมพงจงเที่ยวพาจะสุวัรเก็บได้ของมาลาวาเสนอนำพามาเจอกัน